สบายดีเด้อพี่น้องจ้า สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสาวรัตน์คือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ซุมเฮาสิพากันมาเอาหมากหุ่งจ้า แต่ว่าพ่อน้องเมยกับน้องคำกำลังพากันมาเอาน้ำแข็ง จะมาเฮ็ดไอติมเนาะ คำ สบายดีพี่เจ้าแน่ สบายดีป้าลุง เฮ้ย เห็นไวแท้ ไปก็ไปถึงสองพี่น้องเอ้ย
นี่คือผู้บ่าว
อันนี้คือไอ้ เอาไป อันนี้คือลูกเจ้าของโรงงานพี่น้อง แต่ละมื้อนะเพิ่นมีเวียกนะจ๊ะ
เพราะว่า
หดทาง
เพิ่นว่าเพิ่นนั่น เด้ เดี๋ยวสาวจอนซูมให้เบิ่ง
เพราะว่าต่อไปก็คือสิเป็นอัน CEO บริหาร
เพราะว่าเพิ่นนั่นมันง่ายเด้พี่น้องจ๋า ส่วนเพิ่นก็เลยแต่ละมื้อค่ำมาเพิ่นก็เลยอัน
หดทาง
หดทาง เอาแต่หน่วยมันซา เห็นว่าแล้วก็ได้ ป๊าด กะต่าสวรรค์หั่นนะพี่น้อง
คันสิปลูกไว้ลุ่มก็จะมันถืกขี้ดิน เพื่อมันสิบ่หักติ
เจ้าก็อย่ากองลงแฮง ป๊าด
จะเบิ่งจากสภาพ
ใส่แว่นอีกเด้
เหลื่อมตา เอาอยู่นี่มันอ่อนโพด
เอาโลด อ๋อ หักแล้ว หักแล้ว เอาซ้ำเอาได้หั้นนะ
เอาเมื่อไรก็สิบ่เบิด
แม่นความ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งอันหมากหุ่งเพิ่นก่อน
ใส่ด้วย
เด้ กกทางหน้าเจ้าพุ้น อันนี้กำลังอัน
อ๋อ เป็นดอก
กำลังเป็นดอกพี่น้องจ๋า
อันนี้เอาอยู่เอ้ยจอน
เอาโลด บัวละ
พี่น้อง
บัวละพา
บัวละพา อุ้ย งามเถอะ เขาให้นางเด็ดบ่
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ งามๆ เอาแต่ยอดมัน
เด็ดตลอดมันก็สิแตกตลอด
หรือว่าข่อยถ่ายใกล้เพิ่นบ่ เดี๋ยวข่อยสิยับๆ ออกก่อน
ได้ก็ได้พี่น้อง อย่า จังใดก็ฝากเบิ่งฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามือกล้องจำเป็นนะจ๊ะ
<laughs>
เป็นหยังดอก เพราะว่าเอื้อยเราก็เคยเฮ็ดช่องมาก่อน เราก็อาจสิได้อยู่นะ
อันนี้คือเฮือน
อันนี้คือของขาด
ของทานเพิ่น
เฮ็ดแบบไว้แบบ อย่างงามเป็นอย่างดีเลยเนาะ
<laughs>
เวลาอันมาเอาก็บ่ต้องยากเทเด้ ดึงเป็นกระสอบกระสอบ
แม่น ตั้งไว้ ตั้งไว้ แม่นความ ทำอะไรคะ
อุ้ย เอื้อย เสียวหน่วยในนี่
จะ ฮะ ให้สวรรค์เป็นคนต่อย
เจ้าคิดว่าเขาสิเถิงอยู่เอื้อย
ซุมนี่มาลักผักฉัน
<laughs>
สองคนนี้มาลักผักฉันค่ะ
เฮาขอหน่อยเด้อ
บ่แม่น
เบิ่งค่ะนี่
เก็บแล้วจังขอพี่น้อง
เก็บก่อนจังขอค่ะ
บ่ได้แม่นบ่แม่นว่าลักเห็นแล้วก็เอา
เขาคิดว่ามีคนอยู่เนาะ
บ่แม่นหยัง
ซองเบิงอยู่เด้อซองเบิงอยู่เด้อ
บ่ แม่นหยังเฮาลักลอยเข้าทางหลังบ้านเด้
เดี๋ยวเอาหน่วยไหน หน่วยนี้เนาะตามมาเบิดดอก
เออนั่นแหละ
หนึ่งสอง
โอ้ยสวรรค์เจ้าก็แน่ให้มันแม่นๆนี่ติ
เขาแน่เลย
เฮ้ยบ่พอหายังไงให้มัน แน่
แหน่สวรรค์เจ้าสิเฮ็ดแนวใด
ปีนค่ะ ปีนหัว
นี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่ๆๆเดี๋ยวๆๆเบิ่งเด้อสวรรค์เพิ่นสิอั่นเอาดีๆเด้อนางมักจับเด้อ
โอ้ยเขามีทางออกอยู่เนาะ
เพิ่น
แป๊บนึงค่ะกำลัง
เอาๆๆๆๆตายๆๆน้องข่อยบัดนี้
เอ้ยมันสิบ่ฮักบ่นี่นะ
ป๊าดโธ่ระวังหนามมักจับกอสูงเจ้าเด้อลอย ปี้ เฮ็ดหยังบัดนี้เห็ดหูหนูบ่
เฮ็ดบด
<laughs> เห็ดหูหนูเห็ดบดว่าซั่น พู้น
เอา
ตกบักไกลๆหนึ่งสวรรค์เฮ็ด
บักนี่เอื้อยบักเขือเนี่ยเอาอยู่
ฮะ
บักเขือ
เครือคืนบ่
เอาบ่
มันหยาบ
เอาไว้ใส่แล้วเข้าไว้ยังว่าเนาะ
แม่นเอาไว้สลับเทา
หญ้าทางหลายเขียวเขียวพี่น้อง มันเข้านี่ติ
ออกผันออกได้บ่เอาเฮ็ดดีๆเด้อ เอาเอา เอา ชึบ
เอื้อยมันกลัวสูงเฮา บ่มีเลยเอื้อย
เอาเอา ป๊าดอะป๊าด
ได้แล้วทุกคน นี่ อันนี้คือบักหุ่ง
มักสว่าง
<laughs> หรือว่ามะละกอนั่นเองเนาะอันนี้คือหน่วยเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
แม่นเพราะว่ามันหนา เราสิไปเอาหยังอีกบัดนี้นะ
แล้วคำบอกว่าให้เอาขอบคุณ
แล้วก็
ในกระตาหนึ่งพอดี
มัก
อยู่นอกบ่ ฮะ
กินข้าวก่อนกำลัง
อันนี้คือเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องตับบักหุ่ง
มันมีหยังแหน่
มีผักบุ้งข้าวปุ้นแล้วก็มะนาว อีหยังว่าฮ้อนๆปิ้งไก่บ่ ได้กระตาหนึ่งพี่น้องจ้าสุดคุ้ม
เบิ่งอยู่กับจ้าเจ้าเนาะ
<laughs>
นี่มันคืออายุ
กระทรวงกับคนอะไรจะเบิ่งแต่เบิ่งจากสภาพเขาดู ป้าเมื่อ
ไปพี่น้องเมืองใหญ่เลย
เจ๊ครับพี่น้องมื้อนี้ไงข้ามมาลงทุนแบบมกอาทิตย์อยู่กลางทุ่ง ขออภัยที่มันสั่น มาแล้วจ้าพี่น้อง
ลงทุนแต่ว่ากระทิน
ลงทุนขนาดแท้เฮาก็เอามาได้หมักอ่อนอะคำ
เดี๋ยวเอามาใส่
อันนี้คือคุณแม่บ้านนะจ๊ะ
ได้ทั้งปลาดอกปลาแดกเด้อค่ะ
แม่บ้านชนะเลิศพี่น้องเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างนับตั้งแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา แบบเลิศแล้วนะ มื้อนี้อามาลาก็มาร่วมกินส้มตำบักหุ่งด้วยนะจ๊ะ อามาลา
มันร่วมตายยังฉันเป็นคนขาไก่ผู้
มาร่วมตายเว้าเลยเอา
เออแล้ว
ตายแต่ว่าตายไปได้ตัวหนึ่งนะ
อ๋ออันนี้คือเป็นมือสังหารนะคะ
ไก่
อีชะไอ้ยังก็ ไอ้ไพ่ท้องจันทร์บ่
อันนี้คือชุดหล่อประจำบ้านเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
FC มัก ในบ้านแห้งแหง
มีคนขโมยโทรศัพท์ไป
เอา <laughs> ตอนนี้แจ้งจับได้แล้วว่าซั่น
บ่แม่
จับได้เลย
บอกไก่บอกไก่ปั๊บมัน
ขวดกล้องวงจร
เอาอันนั้นมาเด้อ FC สวรรค์
นี่
กินต้มไก่น้ำกันมื้อนี้
มื้อนี้สิพากันต้มไก่ใส่โออิชิด้วยจ้ะหัวอยู่
ตัวเดียวหลายคนมันสิพอกินไปเอาอีกตัวหนึงอีกแวน
โอ้ยพอแล้วซ้ำนี่
พอแล้วใส่น้ำจักสามหา
แวนเอาอีกสองตัว
คุยโทรศัพท์
กูเอาถุงมาบักใหญ่ๆหนึงไหน
ผู้เพิ่นเสียเมื่อห่ออีกนะ ผู้ใดก็มักในบ้านเพราะว่าเวลาเว่าแบบเสียงหล่อแฮงเนาะพี่น้อง
บ่ได้ว่ารอดบ่ได้ว่า บ่ได้ว่ารอดแต่เสียงไหน
หน้าตาก็หล่อว่าแม่นติ
อุตส่าห์ไปเอายามาให้
แบบคล้ายๆก็ชมว่าสมแล้วที่เป็นในบ้านบุคลิกดีค่ะเจ้าว่าเด้ฮะ
แล้วเมื่อเอา คนนอกใจ
อ๋อ
สิริพร
นอน
สิริพรอำไพพงษ์
คือสิริพร
เอออันนี้คือถึกใจ
เบิร์ดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเขมราชอยู่
เฮาก็มักได้ความสัมพันธ์แบบสิริพรอำไพพงษ์อ่ะ เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย
เอานั่นนั่น
พอ <laughs> ไปหาตับบักฮุงก่อนพี่น้อง
ไปตำบังหุ่งกันด้วยค่ะ
ปะปะปะ จะเอ เป็นตาเสียบบ่พี่น้องยัง <laughs> หาอะไรเอ่ย
เพราะว่าจะเติมน้ำตาลอีกนิดนึง
นี่ อันนี้คือพากินกับเด้ อันนี้คือปลากระถิน อันนี้กำลังจะตำเลียวพี่น้อง เป็นตาเสียบบักครั้งหนึ่ง
อ๋อ นี่ไงมัน
เพราะว่า
ตรงนี้เอง
แม่บ้านนะเราเคยแบบ
ขายส้มตำค่ะ อยู่ประตูน้ำค่ะ
แมนเคยเห็นแบบว่าขายสมตำอะ
ไก่ย่างส้มตำไก่ย่างวิเชียรนะคะ
เขาอยากเลยข้ามเฮซูกินแน่
อุ้ยเครื่องมันจะครบไหม
มันเครื่อง
มันต้องใส่ไก่สดมันยังแซ่บ
ไก่แบบไก่บ้านเฮาได้อยู่
ก็มากมากกันดี
หรือว่าเขาใส่ไก่ซีบ่
เออไก่เอ็นซี่แต่ว่าแบบสดๆ
นั่นก็คือสิริพรจ้ะ
สิริพรค่ะ คือกอดคนนอกใจนะ
แต่สำหรับสวรรค์แล้วอ่ะ เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย
ต้องใส่หยังบางไหมเพราะว่า แซ่บอยู่แล้ว กอดคนนอกใจนะ
แม่นอันนี้คือเสียบเฮียง
อืม แล้วก็ยั่วยั่วยั่วเข้าไปเนี่ยโอ้ย
ถ้าให้แม่บ้านตำนะบ่เคยผิดหวังดอกพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
บ่ต้องตำแหลกค่ะ บักพริกมันสิเผ็ด
ตะเวนคำคอยรอ
แบบ สมกับเป็นแม่ค้าอะไรแบบ
คอยอายมา
ซีซั่นก็เป็นตาแซ่บแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินต้มไก
อาซิมค่ะ
่
ขออนุญาตเอามือ
จ้ามันเป็นไรดอกบ้านเฮาก็ใช้มือทั้งนั้นแหละแซ่บไหม
รอไป รอมา
อร่อยแล้วค่ะ
นั
ก่ะบ่เห็นมา
นสวรรค์บอกแล้ว
จากเทือ
ฮะ
เดี๋ยวมือ
นักร้องบอก
จักลำอยู่ซานผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าส่วนมากน่ะอันพวกเฮาสิมากินเปรี้ยวหวานเนาะ
แม่นอันนี้คือแซ่บแฮง
อันคือแซ่บแห้งนะ อันตำเลยบ่ค่ะ
โอ้
ใช่เลยค่ะ
ยเจ้าของเจ้าภาพจะไปใส่เด้
เจ้าภาพจัก
สภาพพาคุณสามีไปหาหมอค่ะ
มาให้แขก VIP มาให้กิน ต้มไก่
อยากเฮ็ดกินเองตัวเราบอกไว้แล้ว
มันได้ยินมันก็สิบอกว่า
ใส่อันพวกชูรสจะใส่อันบหลายเด้อค่ะเพราะว่ากิน
จ้า
ใส่หลายๆมันจะแซ่บ
หลาย ใส่หลายนี่ที่แดงว่าแซ่บหลายเนาะแต่ว่าขันใส่หน่อยนะมันจะแซ่บหน่อยอะเอาซ้ำนี้ก่อน
แม่น
อ่ะ
คุณหลังในครัวกับพวก ตับมากุ้งจ้า
พี่น้องเอ้ย
ตำมะละกอ
เป็นตาแซ่บ
โคน
สมันอยากมาแต่โดนแล้ว
โอ้ย บ่แซ่บงานนี่ก็แสดงว่าใส่ผงชูรสหน่อยเด้อค่ะ
เอาไปเผาก่อนนะคะ จะเผาคุณบัวให้มันอันนี้มันซิมแห้งแล้วค่อยมาซอยมาปลาไปใส่แล้ว
อู้
โอ้ย
ต้มซ่าไป
ยั่ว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 
แซ่บเลยค่ะ
เฮ้ ยพุ่นนั่นน่ะนะ อ่ะซีมซีมสวรรค์ซีม
เห็นไหมคะซีมรส
ไม่ค่ะบ่
แม่น ไม่แท้มาเปิดร้านอยู่บ้านเฮาคือสิได้ขาย
ต้มหยัง
แซ่บหลายเลยค่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ ไม่เผ็ดเกิน แล้วก็ไม่เค็มแล้วก็ออกจะเปรี้ยวหวาน
แล้วมันสิได้กินพร้อมกันก็ต้ม
อร่อย
อ่ะขวมไปเลยจ้า
ไก่บ่
สิกินพร้อมกันก็ต้มไก่บ่
บ่จ้าไก่เพื่อสิเปื่อย
บอกนะกินก่อนค่ะมันจะ
มันจั่งสิแซ่บ
แล้วไปแล้วเขาก็สดน้ำมัน
แม่น
ได้ไปทั้งอื่นเลย
เดี๋ยวสิเอาโออิชิมาใส่จ้าผู้ไปเอาหัวสิงไข่กระทะได้มาเถื่อสิฟ้าวไปใส่เนาะ
จ้า และอันหัวข่าได้หรือยังคะ
ได้แล้วจ้า
ใส่หรือยังคะ
สงสัยอีลอยใส่แล้วบ่จักเปิดเบิ่งดูบ่อะเจ๊
มันเดือดเลยเด้
ฮะ
เดือดเลยเด้หมอนะเดือดเลยเด้
เอา
น่าลูกนะบ่
โอ้
บ่ไปแล้วค่ะ
สมัยใดแล้วติดแอร์แล้ว
แต่บ่ได้ไปก็คงจะได้ไปอยู่ดอก
บ่ไปนำไผเด้อ
เพราะว่าหนทางมันเปลี่ยน
เนาะ สวรรค์กับนรกเส้นทางคนละแบบ นรกกับเส้นทาง อัน
ใส่เว้นใส่กำจ้า
ปู่ทองคำ
มันอยากไปตัวเนาะ
ปีนต้นงิ้วน้ำเนาะ
อุ้ยถากออกมาแล้วค่ะ
คือแต่แซ่บแฮงพี่น้องจ้า
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
นี่มาเด้อผักเข้ากับพร้อมแฮง กินกับบักกะทินน่ะแซ่บ
โพดโพกโพกข้าวรวมบักขี้หูด
บ่ใส่ขางบ่เอ่ยบักกะทินเดี๋ยวเฮาสิเอาโคกไปล้างให้
เอาใส่ขางบ่
โดย
เอาไปเลยมันสิอันอยากถ่ายแล้วบ่
แม่น
เอาอันนี้ลงบ่
บ่เอาใส่แต่บักกะทินก็ได้ขางละนิดนึง
เอายอดมันเนาะ
แม่น
กินอิ่มคันมันเหลือก็สิห่อใส่ถุงมือ
ตาเป็นกรอบคิดจังได๋คะว่าสิเหลือแหม <laughs> เห็นว่าสุภาพนนี่กินท้องแตกดีกว่าท้องของเหลือนะจ๊ะเนาะเออคำ
โอ้ย
<laughs>
ความอ้วนบ่เคยกลัว กลัวแต่อดค่ะ
อันนี้แหละเขาว่า คือที่มาของคำว่า กินแล้วไม่เสียข้าวสุกนะนะเนาะแม่นบ่
อุ้ยเพื่อสิได้ซ้ำนี่เบิดหลายเหล่าเด้อเขา
แม่สิไปจ่อยเห็นยังล่ะคะ
นี่ค่ะนี่ อันนี้ใบบัวลพาสันซอบค่ะ
นี่หอมหอมใด
เอาเลยค่ะ
แต่ได้เรียบร้อยจ้ะไปสุมาสิไปกินก่อน
ไปเด้อค่ะเด้อ
ไผต้มไก่ก็กินน้ำลังเด้อจ้ะเด้อดูเป็นแต่แซ่บบ่ยังคักเลย
เฟซบุ๊กอันนั้นบอก
อาหารเลยค่ะ อีแม่อีพอ
ค่ะ มามามาค่ะมา
นี่
คนละฟันในเฟซบอก
เอาลงมือสิจ้าทุกคน พี่น้องแซ่บเด้แซ่บแห้งบักคักเลย เดี๋ยวนางสิบ่ได้ตั้งไว้นะคะ นางสิทั้งจับทั้งกินเลยนะคะ งานนี้ นางลืมขากล่องมา
นี่ค่ะเนี่ย
อุ้ยเป็นตาแซ่บคักยุบบ่หายเลยครับ
มาเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยโอ้แซ่บๆน้ำลายไหล
โอ้ยนี่คือฝีมือแม่บ้านนะจ๊ะบ่แซ่บได้ยังไง
เขาบ่มีก็กิน ขนมจีนค่ะ
เอาในใจว่าผู้มือเอาเขาฮอด
ไม่มีค่ะ
กำลังอุ่นบ่ทันได้แล้ว
โอ้เจ้าน้อยจังมากินน้ำลงน้ำลัง
มามา FC สวรรค์มาสวรรค์มา
มามา
มาเด้อพี่น้อง
มามามาร้อย
ห้ามว่าบ่แซ่บนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านบ่ให้นอนนำเด้อมื้อแลง
นอนคนละห้องก็ได้ค่ะ มีหลายห้องอยู่
บ่หยอกจ้า มาไม่ลอย
โอ้ยเอามัน
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะจ๊ะ
ค่ะแซ่บแซ่บโอ้ยแซ่บอะ
พากไข่ได้เด้อค่ะ มื้อกล่องจำเป็นพี่น้องเอ้ย
โลสวัสดีเนาะได้นอนแล้ว <laughs> มามากินตำบักหุ่ง
กินตำหุ่งมามากินตำหุ่ง
อ้าวมาอ่อยฮอดพุยเลย
เอ้า
เอาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ในบ้านอยู่บนคูนนี่แหละ
โอ้เมื่อกี้นี่นั่งเว่าน้ำกันอยู่ เออ
เออตัวซับปีนะบ่
อ๋อ
เสี่ยวกะเพราใบกระทินนะบ่ แม่นอยู่แม่นอยู่ ตัวเองเสี่ยว
ขอบใจหลายๆน้องเมื่อคืนนี่
โดยโดยไอ้
เออ
ขอบใจคือกันม่วนนะลีเมื่อคืนนี่
เออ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 จังว่าแหละ
บ่จากปันไดมัน
เธอหน้าเธอในจังเรียนน้ำกันไหม
โดยโดย
อ่ะอ้ายสิไปเยี่ยมน้องได้บัดนี้
ชอบด้วยค่ะ
เมื่อกับบ่สั่งเสี่ยว
เมื่อกับบ่ซ้ำเสียพันนะ
เมื่อกับบ่สั่งเสี่ยว
โอ้ยบ่เห็นนอเสี่ยวจักเสี่ยวก็อยู่ไส
โอ้ย
อืม
โพโพเสี่ยวก็ได้
อ้ายก็นอกเมื่อคืนนี่ มาเบิ่งกล้องวงจรปิดนอนด้วยกันใส่ลาย
มามาพี่น้องมากินตำบักหุ่งรอบค่ำ
มาไว้แล้วสามคน
ตำหุ่งรอบค่ำเด้อ
ให้ข้ามให้คุณน้องให้ร่ำให้รวยโอเค
โดยโดยโดยไอ้
หักแพงกัน
โดยโดย
โดยโดยโดย
ก็หาแขกด้วย
มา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 
เธอได้เบอร์อยู่
มาเด้อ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 
ห้ามเข้มนะจ๊ะ
มาเด้อค่ะ กินหมดเลยเด้อค่ะ
กินแบบ มือยุบได้บ่ได้ใส่บ่วงเด้อพี่น้องจ้ามือเลยเด้อ
มันบ่แซ่บกินใส่บ่วงนะพี่น้อง
อะไรยังคะ
เพื่อสิกินต้มไก่คนเดียว
ค่ะอันใส่โออิชิเยอะๆนะคะ
เขาเตรียมพอไว้แล้ว
อืมมาสอน
บ่แม่นสอนได้นี่บ่วง
แซ่บพี่น้อง
เสียงโทรศัพท์ไป
ของไอแว่นมั้ง
แม่นบ่
น่าสิแม่นเดาไปซื่อ
ให้กินให้กินให้กิน
แซ่บเลยนะคะแม่จำนะ
แซ่บหลายพี่น้อง
ๆสบายดีอีกหอบเด้อจ้ามาดู
กินแบบนี่แบบคุณยายนี่กินนะแบบแซ่บ
เนาะเฮามักหมักในเวลาแบบ เลื่อนไปเห็นเขากินแนวกินตอนเดึกพี่น้องหิวเขา
แม่นความ
อืม คุณยายนี่เรากินโอ้ยค่ะ
เนาะ
อืม
ตีสองลูกมาสวกกับปุ่นกินมื้อเห็นคลิป
เขาปุ่นซาวหั่นนะเขาอยากได้ลองมึงปะ
เออ ปุ่นยังเกาะ
เขาปุ่นซาว
แล้วแบบเขาอันนี้มาแล้วมันเศร้าอยู่เลย
อืม
เกือบค่าบ่วงค่า
แซ่บเลยพี่น้องกินผักเยอะ
เปิดร้านขายเครื่องได้เลยค่ะ
เปิดทำหนักบ่
ติดอยู่แต่ว่าบ่มีเวลาเนาะบ่ได้กินต่ำ
มันได้กินต่
อืม
เอาบ่ได้เฮ็ดงานบอกให้เขาเฮ็ดงานโอ้ดิ
บ่ได้เฮ็ดหาว่าไอเอฟเป็นวิ่ง
เอาก็บ่ได้เฮ็ดไอ้
บ่ได้เฮ็ดแต่เอกคนอื่นบ่ได้เฮ็ดเบิดบ่
เอาคือว่าพาไอเอฟไปโรงหมอ
โอ้ซีเมนต์ค่ะ
อ๋อสิแม่นจ้ะ
อืม
แบบไปห้องหมอคุณบอก
จักว่าพาไปอันหาหมอ
เดี๋ยวสงสัย
โอ้สิแม่นหมอกว้างพาไปซะ
แม่
หาว่าเอ้ยไอ้
กว้างแล้วพาไป
เอามึงโทรมันบ่รับบ่ซะ
โทรศัพท์อยู่โรงงาน
อืม
อ๋อ อาใช่แม่น
อ๋อ สิแม่นนั่นแล้ว เห็นเขามารับอยู่กูบ่รู้เรื่อง
สิแม่ มันหลับอยู่กำลังขึ้นไปเอายาให้เพราะว่ามาพาไปหาหมอเลย เอาขึ้นไปเอายาแก้วิ่งให้เด้
ไปหาหมอ
บ่กินบ่ลอย
ไปหาคุณหมอสุวรรณโนบ่
บ่
ขึ้นบักซ่องกูว่า
บ่ฮอดดอกเพิ่นวิ่งซื่อๆเพิ่นหาหมอเดือนเนี่ยบ่จ๊ะ
เจ้าว่ามันเขาเบาเดือนอยู่บ่จ้า
ตำบักหุ่งนะกินกับปลากระถินอ่อนแซ่บ
มีหลายผักผักบอกผักบ้ง
มามามากินนี่ตำหุ่งนี่ แซ่บๆนะ
ผักบุ้งก็มีเด้อทุกคน
นะ
กินเลย เมื่อปะ
ผู้ลางคนมานำหาผัวค่ะผัวเสียพี่น้อง ผัวพาอันผัวเออแว่นไปหาหมอ
อืมแว่นไปใส่วะ
เราก็ไปหาผัวเราคือ
ฮะ
เฮ้ยเราขี่รถลงหลุมขี่รถไปเบิ่งอยู่เฮือนเพิ่นสังสากันที่แม่นสั่นก็ไปเฮือนเอ้ยอ้ายเนาะ
บ่สบายผัวมันบ่สบาย
มึงไปแล้ว
ไปแต่โดนแล้ว
ไปแล้ว
อีเวนต์นะ
ไปแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โห
สุดบักพริกใส่น้ำพร้อม
มาพริกบ่ต้องตำแหลกมันสิบ่แซ่บ
แม่นเนาะตามแบบนี้พอดี
อืม อืม
อย่ากินหลายเด้อเผ็ดอะสิวขึ้น
เขาเอาว่าสิถอยรถเขามาไว้เลย เขาลืมเห็นเหล็กนั่นบอนหลังรถเขาไปโคก
รสต่ำบัก
ทุกเขียวเลยโซน
อะไรกัน เอาเงินเดือนเอาเด้อ
รถคันไหนอย่าบอกว่ารถนิ้วนะ
อันหัวหน้าเขาเอาว่าสิถอยรถเขามาไว้เลย เขาลืมเห็นเหล็กนั่นบอนหลังรถเขาไปโคก
ตะวัน แป๊บนึงไฟกระท่อมเบิด
โอเคผักรถอีกแหละ
เราสิไปจุ
กินเองจับเองนะคะ เหลื่อมกับเบิ่งรถพี่น้อง
มาเด้อ
อันนี้คือธรรมศาสตร์นะจ๊ะธรรมศาสตร์ลงโทษ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย เมียในบ้านต่ำ
ทั้งแซ่บทั้งแซ่บทั้งสวง
อืม
มาแม่ดอกปากกินเบียร์ไร
เนาะ
อืมปากกินเบียร์ไร
นานๆทีเฮาได้ซุ่มแซว
เป็นเทื่อทำอิฐที่สวัสดิ์ได้กินแต่มะฮุ่งกับพ่อบ้านพี่น้อง อันนี้คือความจริง
โอ้มันก็ยังสิมีอีกหลายครั้ง
เพราะว่าส่วนหลายแล้วเพิ่นมีเวียกเฮ็ดอยู่โรงงานเนาะเฮาก็ มีแต่อยู่นาบ่ค่อยได้ซุ่มแซวดอกจ้ะ
แม่น มื้อนี้ถือโอกาสพักผ่อน
เอายอดมาที่มาลูก
แก่แล้ว ครึ่งอายุครึ่งแล้ว
เอายอดมา
พอเจอปกตินะ
ยอดมันลูกยอดมัน
จะหน่อยตายไปเอาเงินไปบ่ได้แล้ว
เป็นตาแซ่บให้ ป้อนเฮาบ่
มีเป็นร้อยล้านก็เอาไปไม่ได้นะคะ
เจ้าจอนสิกิน บักพริก
ผู้ สาวจอนสิให้เว้า ข้อยบ่แข่งกินเผ็ดกับเจ้าดอกสิวข้อยสิขึ้น
จอนช่วยเนี่ยแซ่บแซ่บ
อุ๊ยอุ๊ยลืมแต่คำ
อุ๊ยบ่ แม่น
แต่บ่มีใครช่วย
ลืมเห็น
ต้มไก่กูจะเป็นมันแล้วบัดนี้
บ่เป็นบ่เป็น
บ่ได้เป็นยังขี่ได้ชดน้ำอยู่
เพื่อเราต้มเปื่อยนั่นอิ่มตัวแม่น
มือ
อันนี้ก็หิว
บ่เอาเปื่อยเด้อเอาหยาบๆอ่ะ
เนาะมันจังได้เคี้ยวเนาะ
อีร้อยขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
คือว่า
กินแล้วเขาบอกเลยล่ะ
เห็นแน่ก็เลี้ยวไปแวะไปแวะอยู่ลูกก็ดี
อืม เจ็บ
ขอบใจเด้อ FC สวรรค์ได้ย่องว่าข่อยรอ ก็ข่อยรออีหลี
นะ
เลาะไปเบิด
หล่อไปหมดค่ะ
อืม
บ๊ายบายเลยเด้อค่ะตำบักหุ่งเบิร์ดเลยเด้อค่ะ
หล่อขนาดนี้บ่ต้องถามดอกพี่น้องว่ามีแม่บ้านแล้วหรือยังมีแล้วจ้า เนาะ
ค่ะ
ที่รักกันนะ เออ ที่รักกันนะฮักจะตาย
แน่น
อืม
ผู้ใดสิอันมามักนายบ้านหั่นเตรียมใจผิดหวังได้เลยจ้า มีภรรยาแล้วรักมากนะคะ
อกหักตั้งแต่บ่ทันได้ลมบ่
อืม
เจ้าที่แรกไงจักหน่อยเด้อ
รักครอบครัวแล้วจะมีทุกอย่าง
อืมแม่น
พูดเลย
เออ
พี่น้องจ้ากินไปกินมาก็ยังบ่อิ่มดอกค่ะ แต่ว่านางสิได้ขออ้นุญาตลาสบายดีเด้อพี่น้องจ้า
โอ
บ้า
เว้าหลาย
สบายดีจ้าบ๊ายบาย
เว้าหลายบ่ได้ค่ะ
เฮ็ด